พี่นุ่น คนอ่ะชอบบอกว่าที่โชว์รูมปราสาทเราอ่ะไม่มีรถดู
ฮะ ไม่มีรถโชว์
อืม
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเยอะแยะ
เหรอ
ก็นี่ไงตัวสตาร์ตอนเดียว มีให้ดูตั้งสองสี สีเทาก็มี สีบรอนซ์ก็มี เครื่อง3,000
อ้าวแล้วเครื่อง 1.9 กับเครื่อง3,000ต่างกันไงอ่ะ
ก็ต่างกันแค่สติกเกอร์ไง
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
อ๋อ แล้วฝั่งนั้นล่ะ
ตัวเนี้ยตัว Spark Cab
ฮะ
Space Cab
เอ๊ะ
มีให้ดูอยู่สองสี สีเทากับสีขาว
ตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรค่ะคืออะไร ตัวอะไร อยู่ๆก็ถาม
ถามว่าเกรดอะไร
อ๋อ โอ้โห ตัวอะไร
เออ
เกรด S ไง
อ๋อ
มันมีจอดอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ
โอเคงั้นพาไปดูเลย
ไปตากล้อง
สองคันนี้เหรอ
ไม่นี่มันรถลูกค้าเข้าศูนย์ นี่ก็ cab เหมือนกันนะ
แถบยังไงอ่ะ
cab โกไง ตัวนี้จะเป็นเกรด L สีเทาโอเพกจ้า
แล้วอันนี้ล่ะ
ส่วนทางนี้จะเป็นเกรด S นะคะ
เกรด A กับเกรด L ต่างกันยังไงอะพี่
ต่างกันตรงที่ไฟหน้า รถ
ไฟหน้าแบบใหม่แบบสับใช่ปะ <laughs> รถเจ๊ง
โน่นด้านล่างก็มีอยู่ตั้งหลายคันแต่ไม่พาลงไปดูหรอก มันร้อน
แค่เนี้ย แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็แคปเหมือนกันแต่เป็นแคปโอสีบรอนซ์
อ๋อคือมันคนละสีกันกับเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ มีอยู่สามสีนะ
สีอะไรบ้างอ่ะ
แต่วันนี้มีโชว์แค่สองสี จะมีสีขาว สีบรอนซ์แล้วก็สีเทาโอเพกจ้า
สีดำไม่มีหรอ
เต้
สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเนี่ย
รุ่นนี้จะเป็น Highlander 4 ประตู แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเกรด Z นะ
แล้วมันดียังไงอ่ะ
ก็ภายในจะเป็นเบาะหนังไงทำความสะอาดง่าย
รถเราก็มีเยอะนะพี่นุ่นทำไมลูกค้าถึงบอกว่าที่โชว์รูมปราสาทไม่มีรถดูอ่ะ
ใช่ รถก็เยอะ อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะที่โชว์รูมอีซูซุสาขาปราสาทจ้า